ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ศิษย์ลำดับหก เจ้าซินหมิงมองไปหาหวังหลินหลังจากครุ่นคิดชั่วครู่นางเผยรอยยิ้มและเอ่ยอย่างนุ่มนวล ข้าประเมินเจ้าต่ำไปน้องเจ็ดข้าขอยอมแพ้ เช่นนั้นนางถอยหลังกลับไปตำแหน่งที่ศิษย์กองกำลังสีม่วงอยู่ ทว่าขณะนั้นลำแสงสีม่วงเส้นหนึ่งพุ่งข้ามมาจากเส้นขอบฟ้า เหล่าศิษย์อีกหกกองกำลังมองไปทางแสงสีม่วงนั้นมากกว่าครึ่งมีใบหน้าประหลาดใจ เทียนหยุนใบหน้าสงบนิ่งเช่นเดิมเขาไม่ได้มองไปที่แสงสีม่วงแต่กลับเอามือไพโล่หลังทำท่าทางสงบ แสงสีม่วงข้ามผ่านมาหยุดห่างไปหนึ่งพันฟุตเผยร่างเป็นชายวัยกลางคน คนผู้นี้ผอมบางและแก้มทั้งสองข้างซีดจาง เขาดูคล้ายกระบี่ยาวอันแหลมคมที่ปลดปล่อยรัศมีเยือกเย็นออกมา รัศมีเช่นนี้คล้ายคลึงกับเหล่าศิษย์ของเซียนกระบี่หลิงเทียนโฮ เขาสวมเสื้อคลุมสีม่วงเสื้อผ้าแทบเหมือนกับหวังหลินและป๋ายเวย ยืนคำนับฝ่ามือให้กับเทียนยุนและเอ่ยออกมาศิษย์เฉินเต้าขอคารวะท่านอาจารย์ เป็นเขาดวงตาป๋ายเวยเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดศิษย์พี่สี่เจ้าซินหมิงต่างก็จ้องเขาด้วยแววตาอันซับซ้อน ศิษย์ลำดับหกแห่งกองกำลังสีม่วงผู้ถือครองตำแหน่งศิษย์สายตรงก่อนหน้าซุนหยุนกล่าวได้ว่าเขาติดตามอาจารย์มาช้านานตอนที่เขาพ่ายให้แก่ซุนหยุน เขาก็ออกจากสำนักชะตาสวรรค์เพื่อฝึกฝนตัวเองข้างนอก คลื่นเสียงซุบซิบดังออกมาจากเหล่าศิษย์ของอีกหกกองกำลัง สายตาเทียนหยุนจรดลงบนเฉินเต้าเขาเผยใบหน้าชมเชยและเอ่ยออกมาเจ้าสามารถกลับมาได้เยี่ยมมาก เฉินเต้าเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าอดทนอดกลั้นเดิมทีศิษย์ไม่ได้มาสายเช่นนี้แต่ตอนที่ผ่านดาวเคราะห์หมึกดำข้าเห็นสมบัติหายากที่นั่นจึงต้องการเอามันมาเป็นของขวัญให้อาจารย์ดังนั้นจึงล่าช้าออกไป เทียนหยุนหัวเราะและเอ่ยถามสมบัติแบบไหนถึงทำให้เจ้าสนใจได้ เฉินเต้าสงบนิ่งขณะตบกระเป๋าและของชิ้นหนึ่งปรากฏในฝ่ามือ ของชิ้นนี้คือดอกไม้หกสีตัวดอกไม้เองเป็นสีขาวแต่กลีบทั้งหกเป็นสีแดงส้มเหลืองเขียวครามและม่วง สีที่แตกต่างทั้งหกไม่ได้ทำให้ดอกไม้สีขาวดูจืดจางลงแต่อย่างใดแต่กลับให้ความรู้สึกหลุดโลกแทน เฉินเต้าส่งดอกไม้ออกไปให้และกล่าวอย่างนอบน้อม เป็นเพราะดอกไม้ลึกลับนี้ความรอบรู้ของศิษย์มีไม่เพียงพอ ดังนั้นจึงไม่อาจรู้ได้ว่าดอกไม้ชิ้นนี้คืออะไร แต่บนดาวเคราะห์หมึกดำมีอสูรเดียวดายระดับสูงสามตัวต่อสู้กันศิษย์อยากรู้อยากเห็นจึงเด็ดมันมา ดอกไม้ค่อยๆลอยเข้าหาเทียนหยุนและหยุดลงเบื้องหน้าเขาเทียนหยุนมองไปที่ดอกไม้พลางครุ่นคิดเล็กน้อย ดอกไม้ดอกนี้เรียกว่าดอกเคลือบเจ็ดสีมันใช้เวลาสิบปีเพื่อเกิดราก ร้อยปีเพื่อแตกใบพันปีเพื่อผลิดอกและหมื่นปีเพื่อเบ่งบาน ทุกครั้งที่มันเบ่งบานจะปลดปล่อยมาหนึ่งสีจนเบ่งบานหกครั้ง ในการเบ่งบานครั้งที่เจ็ดมันจะปลดปล่อยแสงเจ็ดสี พวกอสูรรักดอกไม้นี้มากและหากมีตัวใดกินกลืนกินตอนที่มันปลดปล่อยแสงเจ็ดสี มันจะได้ผลประโยชน์มหาศาลจนนับได้ว่าเป็นสมบัติสวรรค์ ข้าเชื่อว่ามันอยู่อันดับที่เก้าของสมาพันธ์เซียนผู้อาวุโสซุนข้ากล่าวถูกไหม ขณะที่เทียนหยุนพูดเขาก็มองไปทางผู้อาวุโสซุน ผู้อาวุโสซุนยิ้มบางและพยักหน้านับว่าถูกต้องมันคือดอกเคลือบเจ็ดสีแต่มันยังไม่สมบูรณ์และไม่ได้เกิดใบสุดท้าย ทว่าด้วยวิชาของเทียนหยุนการให้ใบที่เจ็ดเกิดขึ้นคงใช้เวลาไม่นาน เทียนหยุนยกฝ่ามือขวาขึ้นและจับดอกไม้จากนั้นเอ่ยด้วยรอยยิ้มก็ได้ข้าจะรับมันไว้ ดวงตาเฉินเต้าสว่างขึ้นจากนั้นมองไปที่ศิษย์กองกำลังสีม่วงสามคน ดูเหมือนกองกำลังสีม่วงของข้าจะเล็กลงและเล็กลงเรื่อยๆป่ายเวยเจ้าซินหมิงพวกเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ป่ายเวยเลิกลักเล็กน้อยเขาไม่ได้เอ่ยสิ่งใด ส่วนเจ้าซินหมิงนางเผยใบหน้าซับซ้อนขณะถอนหายใจและเอ่ยออกมา ข้าแค่รู้ว่าท่านจะกลับมางานเฉลิมฉลองวันเกิดของอาจารย์แน่นอน เฉินเต้ามองไปที่เจ้าซินหมิงก่อนจะชำเลืองไปที่หวังหลินและไม่ให้ความสนใจหวังหลินอีกเลย ซุนหยุนอยู่ไหนเจ้าซินหมิงถอนหายใจและส่งเสียงสื่อสารออกไปใบหน้าเฉินเต้าจมดิ่ง เขาสะบัดศีรษะมองไปที่เจ้าซินหมิงก่อนจะกวาดสายตามาหาหวังหลินและเอ่ยขึ้น เจ้าคือน้องเจ็ดจงเอ่ยนามของเจ้ามาหวังหลินดวงตาหวังหลินสงบนิ่งตั้งแต่ที่เฉินเต้าปรากฏตัวเขาไม่ได้ซ่อนระดับบ่มเพาะของตัวเองเลย หวังหลินสามารถมองได้ลางๆว่าระดับบ่มเพาะของเขาผ่านขั้นแปลงวิญญาณไปแล้วและควรจะเป็นขั้นเทวะ ซึ่งขั้นเทวะระดับไหนนั้นหวังหลินไม่อาจบอกได้ เจ้าไม่คู่ควรจะกลายเป็นน้องเจ็ดของข้าซุนหยุนคือน้องเจ็ดของข้าเท่านั้น ท่าทางเฉินเต้าสงบนิ่งขณะเลื่อนสายตาออกห่างจากหวังหลิน เทียนหยุนยังสังเกตการสิทธิ์ของตัวเองเขายิ้มแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา เฉินเต้ามองไปที่เทียนหยุนด้วยท่าทีเคารพและตัดสินใจได้ว่า ท่านอาจารย์ศิษย์กลับมาครั้งนี้เพราะต้องการเอาตำแหน่งศิษย์สายตรงของข้ากลับคืน ข้าหวังว่าท่านอาจารย์จะยอมรับเทียนหยุนยิ้มบางและเอ่ยขึ้นตอนนี้ในกองกำลังสีม่วงมีเพียงเจ้าเล็กน้องเจ็ดของเจ้าที่มีสิทธิ์เพื่อศิษย์สายตรง ระหว่างเจ้าทั้งสองมีเพียงคนเดียวที่จะได้มันเท่านั้น เฉินเต้าเผยรอยยิ้มเยือกเย็นและก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียวเขาก็มาถึงด้านหน้าหวังหลิน ฝ่ามือเคลื่อนไหวเร็วแหวกกว่าสายฟ้าโยนผนึกออกไปซึ่งอยู่ห่างหวังหลินเพียงหนึ่งฟุต เสียงคำรามดังกึกก้องขณะร่างหวังหลินรีบถอยกลับ และขวานเผ่ามารยักษ์ปรากฏด้านหน้าเขาเพื่อขัดขวางพลังของผนึก ในเวลาเดียวกันพลังปราณสวรรค์โลหะบนแขนซ้ายถูกใช้ออกมา ซึ่งทำให้เขาร่างกายมั่นคงหลังจากถอยหลังไปหลายสิบก้าว หวังหลินยืนตรงและจ้องไปที่เฉินเต้าด้วยใบหน้ามืดมน หวังหลินระมัดระวังตัวตลอดเวลาการโจมตีก่อนหน้านี้ไม่ได้โจมตีเขาแต่เพื่อให้หวังหลินตกใจ แม้จะการโจมตีพุ่งผ่านในอากาศคลื่นกระแทกก็สามารถผลักเขาให้ถอยออกไป เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าหวังหลินไม่สามารถต่อกรกับพลังรูปแบบนี้ได้เลย หวังหลินไม่รู้ว่าเฉินเต้าเองก็ตกตะลึงยิ่งกว่าวิชาที่เขาเพิ่งใช้ไปทรงพลังอย่างมากและและแม้มันจะไม่ได้กระทบตรงๆแต่คลื่นกระแทกก็สามารถส่งเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางให้ถอยไปได้หลายร้อยฟุต ท้ายที่สุดเขาควรจะสามารถข่มหวังหลินและไม่ต้องทำอะไรมากเพื่อให้ได้ตำแหน่งศิษย์สายตรงมาครอบครอง แต่หวังหลินเพียงถอยหลังไปได้ไม่กี่สิบฟุตเท่านั้นไม่เพียงแต่เขาไม่ได้ข่มขู่หวังหลินเท่านั้นมันยังดู อูเหมือนเขาผลักหวังหลินออกไปเพราะต้องการจะต่อสู้ด้วย เฉินเต้าขมวดคิ้วขณะจ้องมองหวังหลินด้วยสายตาเย็นชาและเอ่ยคำพูดที่หวังหลินไม่อาจปฏิเสธได้ เจ้ายอมแพ้ซะขณะที่หวังหลินมองเฉินเต้าสายตาหวังหลินค่อยๆเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น คนผู้นี้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดหวังหลินยกแขนซ้ายขึ้นและส่งพลังปราณสวรรค์โลหะห้าโคจรออกไป พลังปราณสวรรค์โลหะหมุนปั่นพุ่งออกไปในพริบตามันก็มาถึงด้านหน้าเฉินเต้า เฉินเต้ามองมันและเอ่ยเบาๆข้าจะให้เจ้าได้เห็นว่าวิชานี้ใช้กันแบบไหนสิ้นคำเขาชี้นิ้วขวาไปข้างหน้า และวังวนของพลังปราณสวรรค์โลหะก็พลันหยุดชะงักและปลดปล่อยเสียงดังกระหึ่ม เฉินเต้าพลิกวังวนสีทองทำให้มันหมุนอีกครั้งและมีพลังเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เห็นได้ชัดว่ามันบรรลุถึงหกโคจรแล้วเฉินเต้าไม่ได้หยุดชะงักและพลิกกลับอีกสามครั้ง กลิ่นอายที่สามารถทำลายฟ้าดินได้พลันกระจายออกมาจากวังวนสีทอง ชั่วขณะนั้นวังวนก็บรรลุถึงขีดจำกัดเก้าโคจรเฉินเต้าเงยหน้าขึ้นมองหวังหลินด้วยสายตาดูถูก เขากดฝ่ามือขวาไปข้างหน้าทำให้วังวนสีทองเปลี่ยนทิศทางและพุ่งเข้าหาหวังหลิน หวังหลินถอยตัวกลับอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้ามืดมนเขาคว้าขวานพลันกระโดดขึ้นกลางอากาศและควัดแกว่งขวานลงมา หลังเกิดเสียงดังสั่นปราณขวานมากกว่าสิบฟุตออกมาจากขวานและตกลงใส่วังวนสีทอง ปราณขวานร่อนลงใส่วังวนสีทองทำให้มันช้าลงเล็กน้อยแต่มันยังพุ่งเข้าหาหวังหลิน หวังหลินรู้สึกถึงอันตรายกำลังย่างกรายเข้ามาแต่เขาไม่ได้ตื่นตระหนกเลย หวังหลินยกมือขึ้นไปในอากาศและตวัดผ่านท้องฟ้าลงมา แสงสีเงินปรากฏขึ้นเหนือวังวนสีทองทันทีและขณะเดียวกันวิชาเคลื่อนที่พริบตาก็ถูกใช้โดยหวังหลิน ทว่าเป้าหมายไม่ใช่ตัวเองแต่เป็นวังวนสีทองที่ถูกแสงสีเงินปกคลุม หวังหลินสร้างวิชาเคลื่อนที่พริบตาทีละส่วนในพริบตาจนเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดเคลื่อนที่พริบตาขนาดใหญ่ ขณะที่เอ่ยออกมาวังวนสีทองอยู่ห่างจากตัวเขาสามฟุตเรียบร้อยดังนั้นจึงสัมผัสพลังทำลายล้างจากมันได้ ทว่าใบหน้าหวังหลินไม่มีอาการตื่นตระหนกอยู่เลยวังวนก้าวโคจรเข้าใกล้อย่างรวดเร็วแต่เมื่อมันห่างจากหวังหลินหนึ่งฟุต แสงสีเงินรอบๆมันเริ่มกระพริบรุนแรงจากนั้นหายไปราวกับไม่เคยมีมาก่อน ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้สายตาเซียนรอบด้านทั้งหมดเปลี่ยนมาเพ่งพินิจ แววตาเทียนหยุนปรากฏความชื่นชมและพยักหน้า สายตาเฉินเต้าสว่างวาบเขาไม่ประเมินหวังหลินต่ำไปเหมือนก่อนหน้านี้อีกแล้ว ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆแทบจังหวะที่วังวนหายไปหวังหลินก็เก็บขวานกลับไปแล้ว ฝ่ามือสร้างผนึกโยนเข้าใส่ราชรถสังหารเทพที่อยู่ไม่ไกลและเอ่ยออกมาอสูรวิญญาณจงปรากฏ ก่อนหน้านี้เฉินเต้าเพียงชำเลืองมองราชรถสังหารเทพและไม่ได้ให้ความสนใจมันมากนัก ตอนนี้เขาหันศีรษะมาหามันทันทีขณะที่กลิ่นอายไม่อ่อนข้อต่อสิ่งใดอันมหึมากระจายออกมาจากตรงนั้น ในเวลาเดียวกันนั้นอสูรวิญญาณตัวใหญ่ควบแน่นอย่างรวดเร็วและปลดปล่อยเสียงคำรามดังสนั่นสะท้านฟ้า ตอนที่ห้าร้อยต่อสู้กับเซียนเทวะ เสียงคำรามแทงผ่านชั้นสวรรค์ศิษย์ทั้งหมดของอีกหกกองกำลังต่างตื่นตกใจ พวกเขาไม่เคยเห็นสมบัติเช่นนี้มาก่อนดังนั้นหลังจากได้ยินเสียงคำรามที่ไม่อ่อนข้อต่อผู้ใดนี้ ตำแหน่งหวังหลินในใจพวกเขาก้าวขึ้นมาอีกขั้น แม้แต่แขกบางส่วนยังเผยแสงลึกลับในดวงตาผู้เฒ่าบางคนยังเผยใบหน้าครุ่นคิดด้วย แม้กระทั่งเซียนกระบี่หลิงเทียนโฮยังเผยอาการตกใจเมื่ออสูรวิญญาณปรากฏตัว หวังหลินลอยตัวกลางอากาศและร้องตะโกนกินเขาซะ อสูรวิญญาณร้องคำรามขณะพุ่งตัวออกไปข้างหน้ามันพุ่งเข้าหาเฉินเต้าด้วยความเร็วเหนือชั้นมาก ความตั้งใจต่อสู้ปรากฏในสายตาเฉินเต้าฝ่ามือสร้างผนึกและลูกแก้วสีม่วงปรากฏในฝ่ามือทันที ชั่วขณะที่อสูรวิญญาณมาถึงลูกแก้วสีม่วงในมือเฉินเต้าก็แตกสลาย ตุ้มคลื่นกระแทกทำให้เหล่าเซียนโดยรอบแสบแก้วหูเฉินเต้ายืนนิ่งไม่ไหวติงแต่เสื้อผ้ามีรูหลายจุดทำให้เขาดูกระเซาะกระเซิงไปอีก ส่วนอสูรวิญญาณมันถูกผลักออกไปหลายร้อยฟุตร่างกายสั่นไหวและร้องคำรามพร้อมกับพุ่งเข้าไปอีกครั้งอย่างบ้าคลั่ง คราวนี้เกิดโซ่ล่ามบนร่างกายของมันหลายเส้นและถูกตรึงไว้อย่างสมบูรณ์ มีเส้นหนึ่งเชื่อมต่อกับร่างมันและราชรถเจตนาการต่อสู้ในดวงตาเฉินเต้ารุนแรงขึ้นขณะหัวเราะออกมาอสูรอะไรกันน่าสนใจจริงๆสิ้นคำเขาฉีกเสื้อส่วนบนและเผยร่างกายออกมาพลางตบกระเป๋าและเสื้อคลุมสีดำยาวปรากฏในฝ่ามือ ผ้าคลุมนี้ราวกับสิ่งมีชีวิตขณะที่มันปรากฏพลันเกิดกลิ่นคาวและปลดปล่อยรัศมีเดียวดาย เจ้าอสูรเอ็นมังกรปฐพีของข้าเอาชีวิตรอดบนดาวเคราะห์มารด้วยตัวเองเป็นเวลาห้าร้อยปี มันถูกแยกออกมาจากศพมังกรมารข้าอยากเห็นว่าเจ้าสามารถหลบหนีจากเอ็นมังกรนี้ได้หรือไม่ เช่นนั้นเขาก้าวไปข้างหน้าและตวัดเอ็นมังกรตรงไปที่อสูรวิญญาณขณะที่เมินเฉยหวังหลินโดยสิ้นเชิง อสูรวิญญาณร้องคำรามและพุ่งออกไปมันหลบหลีกเอ็นมังกร ปรากฏตัวข้างเฉินเต้าในพริบตาและพยายามกลืนกินเขา เฉินเต้าหัวเราะออกมาจากนั้นร่างส่องประกายกรพริบและเคลื่อนไหวหลุดออกมา เขาตวัดเอ็นมังกรด้วยองศาที่เป็นไปไม่ได้และห่อหุ้มรอเจ้าอสูรวิญญาณในทันที ขณะเดียวกันเฉินเต้าเคลื่อนร่างตัวเองไปบนศีรษะอสูรวิญญาณเขาคว้าเอ็นมังกรด้วยท่าทีดุร้ายและเอ่ยขึ้น เจ้าอสูรข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะวิ่งหนีไปไหนได้ ท่าทางหวังหลินยังคงสงบนิ่งพลันยกฝ่ามือขึ้นสร้างผนึกและชี้ไปที่ราชรถและเอ่ยอย่างแผ่วเบา ราชรถสังหารเทพผนึกที่ห้าปลดปล่อย สิ้นคำปรากฏแสงกระพริบสีดำบนฝ่ามือหวังหลินและขณะเดียวกันอสูรวิญญาณยักษ์ก็สั่นเทาทันที หลังจากนั้นไม่นานดวงตาของมันปรากฏความดุร้ายที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเงยศีรษะตัวเองขึ้นร้องคำรามอย่างดุร้ายไม่เพียงแต่เสียงคำรามนี้จะบรรจุการไม่อ่อนข้อต่อสิ่งใด มันยังเต็มไปด้วยความสุขที่ได้รับการปลดปล่อยหลังถูกกักขังงานานหลายหมื่นปี ก่อนที่หวังหลินจะได้รับราชรถสังหารเทพมาเขายังได้รับสืบทอดคุณสมบัติในการใช้มัน ทว่าหวังหลินอ่อนแอเกินไปและมันอยากกินเขามากกว่าจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บเสียอีก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหวังหลินถึงไม่เคยเปิดผนึกราชรถสังหารเทพเลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเปิดผนึกหนึ่งในห้าทำให้พลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ราชรถสังหารเทพเป็นสิ่งที่สามารถสังหารเหล่าเทพสวรรค์ได้เช่นนั้นมันจะอ่อนแอได้อย่างไรเล่า เมื่อผนึกทั้งห้าส่วนถูกปลดปล่อยพลังของมันเหนือจินตนาการ ทว่าด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลินในปัจจุบันแม้จะแค่เปิดผนึกแรกก็ถือว่าอันตรายมากแล้ว หากไม่สามารถควบคุมมันได้คงไม่ต้องพูดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากพูดมันแว้งกัด อย่างไรก็ตามเพราะระดับบ่มเพาะของหวังหลินบรรลุถึงระดับกลางขั้นแปลงวิญญาณ เขามีความมั่นใจมากขึ้นไม่เช่นนั้นคงไม่ตัดสินใจปลดปล่อยผนึกง่ายๆเช่นนี้ ไม่เพียงแต่กลิ่นอายของอสูรวิญญาณเปลี่ยนไปตอนที่ผนึกแรกถูกปลดปล่อย แต่หนามแหลมบนราชรถเองก็เปลี่ยนไปเช่นกัน หนามแหลมเหล่านั้นเริ่มเติบโตขึ้นและยาวขึ้นทำให้มันดูโหดร้ายยิ่งกว่าเดิม รวมถึงยังมีแสงสีดำออกมาจากหนามพวกนั้นด้วย แสงสีดำเคลื่อนไหวพร้อมกับโซ่ล่ามและเข้าไปในร่างอสูรวิญญาณ อสูรวิญญาณร้องคำรามอย่างบ้าคลั่งและร่างกายของมันขยายขนาดขึ้นหลายเท่า จากสูงไม่กี่สิบฟุตกลายไปเป็นหลักร้อยฟุตมันยืนอยู่ราวกับหอคอยอสูรและร่างกายสั่นรุนแรง เป็นครั้งแรกที่เฉินเต้าซึ่งกำลังยืนอยู่บนมันได้เปลี่ยนสีหน้าทันที คลื่นแสงสีดำออกมาจากอสูรวิญญาณและพุ่งเข้าหาเฉินเต้า เฉินเต้าถือเอ็นมังกรด้วยมือเดียวและมืออีกข้างสร้างผนึกเป็นลูกแก้วสีม่วงปรากฏล้อมรอบเขา ขณะที่แสงสีดำพุ่งเข้าใส่ลูกแก้วสีม่วงทั้งหมดพังทลายทันทีจนเกิดเสียงระเบิดดังกึกก้อง เฉินเต้าร้องคร่ำครวญอยู่ในลำคอชั่วขณะนี้ร่างยักษ์ของอสูรวิญญาณถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีดำ จากนั้นอสูรวิญญาณแตกกระจายกลายเป็นลำแสงสีดำราวกับร่างกายกำลังแตกสลาย ท้ายที่สุดเหลือเพียงเฉินเต้าที่กำลังถือเอ็นมังกรโดยไม่มีอะไรยึดจับซึ่งเขากำลังมีใบหน้าบูดบึ้ง เบื้องหน้าเขาเป็นลำแสงสีดำหมุนเป็นวงกลม แทบกระพริบตาลำแสงสีดำกลับคืนร่างเป็นอสูรวิญญาณตัวใหญ่ห่างจากเฉินเต้าไปร้อยฟุต หลังเปิดผนึกขั้นแรกอสูรวิญญาณไม่พึ่งพาการโจมตีด้วยการกลืนกินแต่เพียงอย่างเดียว มันสามารถใช้ความสามารถของมันตามธรรมขาติได้บางส่วน แม้ว่าใบหน้าเฉินเต้าจะบูดบึ้งแต่เจตนาการต่อสู้ในแววตายิ่งแข็งแกร่งกว่าเดิม เขาหันศีรษะมามองหวังหลินและเอ่ยด้วยความมืดมน ศิษย์น้องตอนนี้เจ้ามีคุณสมบัติพอที่จะเป็นศิษย์น้องของข้าแต่ว่าคุณสมบัติเหล่านี้มีราคา หวังหลินจ้องเฉินเต้าและเอ่ยขึ้นบางเบาท่านไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นศิษย์พี่ของข้า เฉินเต้ามองหวังหลินพลางหัวเราะต่อสู้กับอสูรตัวนี้เป็นการเสียเวลานิดหน่อยแต่ตราบใดที่ข้าจับเจ้าได้ อสูรตัวนี้ก็ไม่อาจหนีพ้นฝ่ายตรงข้ามเป็นเซียนขั้นเทวะดังนั้นหวังหลินจึงรู้ว่าเขาไม่สามารถเปรียบได้แต่เขาไม่อาจยอมแพ้เช่นนี้ได้ หากเขาพ่ายแพ้หวังหลินยังต้องการจะบอกคนเขาว่าไม่ควรมาตอแย ชั่วขณะนั้นเฉินเต้าพุ่งออกไปใบหน้าหวังหลินสงบนิ่งและไม่ได้เคลื่อนไหวเลยเขายกฝ่ามือขวาขึ้นแทน คราวนี้เป็นนิ้วก้อย ซือถูหนานลังเลอยู่นานก่อนที่จะสอนวิชาสังหารวิชาสุดท้ายให้หวังหลิน ซือถูหนานบอกเขาด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดว่าไม่ให้ใช้วิชานี้ก่อนที่จะบรรลุระดับปลายขั้นแปลงวิญญาณ หากเขาพยายามใช้มันตอนที่เป็นระดับต้นก่อนที่จะทำให้ศัตรูได้รับบาดเจ็บ เขาจะเจอการสะท้อนกลับที่ขั้นแปลงวิญญาณระดับต้นไม่สามารถทนได้ มีเพียงหลังจากบรรลุระดับกลางเท่านั้นที่เขาเกือบสามารถใช้มันได้ แต่ไม่ควรใช้มันด้วยพลังเต็มที่ไม่เช่นนั้นจะเกิดการสะท้อนกลับรุนแรง แม้กระทั่งเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายยังต้องระมัดระวังที่จะใช้วิชาสังหารวิชาที่สามนี้ มีเพียงหลังจากบรรลุขั้นเทวะเท่านั้นที่จะใช้วิชานี้ได้ตามต้องการ นิ้วก้อยขวาหวังหลินชี้ไปที่เฉินเต้าชั่วขณะนี้ไม่มีพลังปราณสวรรค์หลงเหลือในร่างกายและแม้กระทั่งกลิ่นอายแห่งชีวิตก็ค่อยๆจางหายไป ไม่มีร่องรอยแห่งชีวิตในร่างกายเขาหลงเหลืออยู่เลยฉากเหตุการณ์นี้ทำให้เล่าเซียนรอบด้านต่างตกตะลึงแม้กระทั่งดวงตาของเทียนหยุนก็มองอย่างพินิจเซียนกระบี่หลิงเทียนโฮจ้องหวังหลินและเผยรอยยิ้มลึกลับ เด็กคนนี้ไม่เลวสำหรับเหล่าเซียนรอบด้านมีชายชราใบหน้าแดงที่มีน้ำเต้าแดงแนบไว้ด้านหลัง เขาเรอออกมาขณะมองหวังหลินและพึมพำทำไมวิชาเขาใช้ถึงดูเหมือนกันกับที่เจ้าคนบ้านั่นใช้ออกมาตอนที่ข้าพบระหว่างทางมาที่นี่ เมื่อเฉินต้าวอยู่ห่างจากหวังหลินไปห้าฟุตเขาพลันรู้สึกถึงอันตรายกำลังย่างกรายเข้ามาซึ่งเขาไม่เจอความรู้สึกนี้มานานมากแล้ว ครั้งล่าสุดที่เขารู้สึกคือการเผชิญกับเหล่าอาจารย์เฒ่า กลิ่นไอแห่งชีวิตทั้งหมดของหวังหลินหายไปเหลือเพียงดาววงตาที่ส่องสว่างแต่เต็มไปด้วยความตายอันเย็นชา สายตานี้ทำให้เฉินต้าวตื่นตะลึง สายตาแบบนี้มันอะไรกันแม้แต่พวกเซียนที่ฝึกฝนเต่าโหดเหี้ยมยังไม่มีสายตาแบบนี้ได้ หวังหลินเอ่ยเบาๆดัชนีนรการ ดัชนีนรการเป็นวิชาสังหารสุดท้ายของซือถูหนานการฝึกฝนวิชานี้ไม่เหมือนกับอีกสองวิชา สองวิชานั้นสามารถเรียนรู้ผ่านการทำความเข้าใจ ทว่าวิชาที่สามนี้สามารถเรียนรู้หลังจากฝึกฝนวิถีเซียนนรกและใช้มันเพื่อเข้าสู่นรกเท่านั้น มีเพียงหลังจากพบประสบการณ์การผ่านความเป็นความตายถึงสามารถจะเข้าใจวิชานี้ ก่อนนั้นซือถูหนานสามารถได้รับการรู้แจ้งในการผ่านความเป็นความตายขณะที่บ่มเพาะวิถีเซียนนรก จากนั้นเขารวมมันกับวิชาเทพเพื่อสร้างวิชาสังหารนี้ขึ้นมา ซือถูหนานโอ้อวดอย่างภูมิใจสักครั้งแม้ว่าพลังอำนาจของวิชานี้ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าวิชาเทพที่พังเสียหาย มันก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเพราะว่าวิชานี้ผู้ใช้จำเป็นต้องบรรลุขั้นเทวะก่อนที่จะใช้มันได้อย่างอิสระ ด้วยการชี้นิ้วก้อยท้องฟ้าพลันมืดมัวและประกายสายฟ้าแล่นข้ามผ่านมา ขณะเดียวกันท้องฟ้าดูคล้ายกับถูกเปิดด้วยมือยักษ์หนึ่งคู่ ภูเขาและแม่น้ำขนาดยักษ์เคลื่อนปรากฏกลางท้องฟ้าวิชาดัชนีนรการกระตุ้นเขตแดนของหวังหลินคลื่นควันสีเทาออกมาจากม้วนคัมภีร์อย่างบ้าคลั่ง และเริ่มรวบรวมด้วยความเร็วน่าตื่นตระหนกก่อเกิดเป็นดัชนีนรกนิ้วที่สอง เซียนรอบด้านบางคนอุทานออกมาเขตแดนแห่งชีวิตและความตาย ชั่วขณะนั้นสายตาเซียนทั้งหมดจับจ้องไปที่หวังหลิน ดัชนีนรการทั้งสองเคลื่อนเข้าหาเฉินเต้าด้วยความรวดเร็ว เจตจำนงการต่อสู้ในดวงตาเฉินเต้าทวีความรุนแรงมากขึ้น ขณะที่ร่างกายเป็นประกายและยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมา แสงสีทองรูปทรงครึ่งพระจันทร์ทั้งสองข้างปรากฏบนฝ่ามือ ขณะที่ดัชนีนรการมาถึงเขาก็ป้องกันทั้งสองนิ้วนั้น เสียงสั่นสะเทือนไปทั้งชั้นฟ้าดังกึกก้องเบื้องหน้าร่างเฉินเต้า ท้องฟ้าดูคล้ายถูกทอร์นาโดฉีกกระชากเขตแดนแห่งชีวิตและความตายเลือนหายไป ร่างกายหวังหลินถอยกลับไปหลายสิบฟุตและจากนั้นก็ถอยออกไปอีกหลายร้อยฟุตก่อนจะกระอักโลหิตออกมา พลังปราณสวรรค์ในร่างกายตกอยู่ในความโกลาหลเขามองไปที่เฉินเต้าและกล่าวอย่างมืดมัวข้ายอมแพ้ ส่วนเฉินเต้าถอนแขนตัวเองออกด้วยใบหน้าสงบนิ่งและมองหวังหลินด้วยสายตาไม่แยแส เจตจำนงการต่อสู้ในดวงตาไม่ได้ลดลงเลยแต่กลับรุนแรงมากขึ้นพลันเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เมื่อเจ้าบรรลุขั้นเทวะเจ้าและข้าจะต่อสู้กันอีกครั้งน้องเจ็ด เฉินเต้าสูดหายใจละคกและระงับพลังปราณสวรรค์รุนแรงในร่างกายไว้ การโจมตีของหวังหลินอยู่นอกเหนือการคาดการณ์ของเฉินเต้าโดยสิ้นเชิง หากไม่ใช่ว่าเขาเจอสมบัติดีๆระหว่างทางกลับมาที่นี่และบรรลุขั้นเทวะระดับกลาง แม้เขาจะสามารถยืนต้านได้แต่เขาจะได้รับบาดเจ็บแน่นอน เทียนหยุนมองหวังหลินเขายิ้มขึ้นและเผยแววตาชื่นชมยิ่งกว่าเดิม เจ้าทั้งสองต่างก็เป็นกองกำลังสีม่วงและเป็นศิษย์ของข้าดังนั้นอย่าขัดข้องใจกันเลย เฉินต้าวันนี้เจ้าชนะดังนั้นเจ้าจะกลายเป็นศิษย์สายตรงของกองกำลังสีม่วง เช่นนั้นเทียนหยุนชี้ไปที่จุดระหว่างคิ้วของตัวเองผลึกสีม่วงสดใสปรากฏจากหน้าผากและร่อนลงบนฝ่ามือ เขาโยนผลึกออกไปมันลอยเป็นลำแสงสีม่วงเข้าหาเฉินเต้าและเข้าไปในจุดระหว่างคิ้วของเขา เทียนหยุนเอ่ยช้าๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าได้รับตำแหน่งศิษย์สายตรงดังนั้นค่อยๆเข้าใจมันด้วยตัวเอง เฉินเต้าสูดหายใจลึกโค้งคำนับให้กับเทียนหยุนและเอ่ยอย่างนอบน้อมศิษย์ขอขอบคุณท่านอาจารย์ เทียนหยุนพยักหน้าจากนั้นสายตาร่อนลงบนเหล่าเซียนโดยรอบเขาคำนับฝ่ามือและเอ่ยเบาๆทุกๆคนงานเลี้ยงเฉลิมฉลองวันเกิดของข้าตอนนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว เหล่าสหายเซียนหากไม่มีเรื่องสำคัญอะไรต้องทำโปรดพักผ่อนที่สำนักชะตาสวรรค์ของข้าอีกสักสองสามวัน เราอาจจะได้พูดคุยเรื่องเต๋าและเทียบความเข้าใจของเรา เหล่าเซียนรอบด้านหลายคนตอบสนองอย่างสุภาพแต่ส่วนใหญ่จากไปในทันที ในวันเดียวลำแสงหลายหมื่นเส้นลอยออกจากสำนักชะตาสวรรค์และออกไปไกล เทียนกระบี่หลิงเทียนโฮยิ้มออกมาขณะก้าวไปข้างหน้าเปลี่ยนเป็นลำแสงลอยออกไปไกล ขณะที่เหาะเหินพลางพูดขึ้นเจ้าเท่าเทียนหยุนตามคำสัญญาของเรา สามเดือนนับตั้งแต่บัดนี้เราจะเจอกันนอกประตูทะเลวิญญาณปีศาจฝั่งตะวันออก เจ้าส่งคนที่เจ้าเลือกมาให้ดี สายตาเทียนหยุนเคร่งขรึมและพยักหน้าเขาหันมาหาหวังหลินและเอ่ยออกมา หวังหลินตามข้าไปสักการะวิญญาณบรรพชน หลังจากนั้นอาจารย์จะสอนวิชาต้องห้ามให้เจ้าและยกสมบัติช่วยชีวิตให้ หลังจากนั้นเจ้าจะถือได้ว่าเป็นศิษย์ของข้าที่แท้จริง หวังหลินตอบสนองอย่างเคารพและดวงตาสว่างขึ้น วิชาต้องห้ามมีเพียงหลังจากกลายเป็นศิษย์ที่แท้จริงของเทียนหยุนและสักการะวิญญาณบรรพชนเท่านั้น ถึงจะสามารถศึกษาวิชาต้องห้ามที่เทียนหยุนสร้างจากการเลียนแบบวิชาเทพ นี่เป็นโอกาสที่คนหลายหมื่นต่างใฝ่หา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ